ครับมีลิงครับ เอฟ ซี ครับ พ่อไสวเข้าป่ามาเนาะครับเนาะ ลิงหลายหลายครับ เอฟ ซี เอา อยู่ทางหน้ากับมีเด้อครับเด้อพุ่นนะ บ่เคยเข้ามาทางนี้จักเทียเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ก็เห็นลิงหลาย บ่ฮู้ว่า เป็นสวนเป็นป่าลิงครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลย ทั้งลิงน้อยลิงใหญ่ครับเนาะก็สงสัยสิมีคนเอายังไม่กินนะครับนี่นี่นี่ครับเห็นบ่ เนี่ย อ่า เนาะครับเนาะ เขาก็มาหาแต่มันแสดงว่า เอ่ออยู่ตรงนี้คือเป็น เพิ่นเอิ้นว่า ผาเกิ่งผานางโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ว่าสันว่า เอฟ ซี ครับ โอ้ตัวนี้ตัวพ่อมันตัวครับ เอฟ ซี นี่ไหม ตัวพ่อมันเนาะครับเนาะ เออ อยู่นี่มีลิงลงมาเด้อครับเด้อ ลิงลงมาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ผาเกิ่งผานางครับ เอฟ ซี พ่อไสว ก็หลงทางเข้ามาก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ก็เลยไม่เห็นฝูงลิง ก็บ่กล้าลงแล้วครับ เอฟ ซี ที่แรกว่าสิลงไปใต้ถ้ำเนาะวันนี้ลิงมันมาหลายครับเนี่ย อ่ะ ลิงมาหลายอยู่ตรงนี้คือเพิ่นเอิ้นว่าเป็นผาเกิ่ง โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ว่าสันว่านะครับ เอฟ ซี พูดนะ ว้านนะครับ เอฟ ซี อย่ามาหยาดอัน <laughs> อย่ามาหยาดโทรศัพท์ข่อยเด้อ อันพวกเจ้าพูดนะครับแล่นขึ้นเป็นลิงป่าได้ครับบ่เป็นลิงบ้านเนาะครับเนาะ ตรงนี้เป็นลิงป่าเลยบ่กล้าลงครับ เอฟ ซี ครับอืมครับเนาะ ย่าน อันมีลูกมีเต้าพร้อมครับพุ่นเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับพุ่นนะ แล่นวุ่นวุ่นวุ่นพุ่นครับเพิ่นเห็นหยังมาบ่เพิ่นเลยแล่นครับ เอฟ ซี แล่นขึ้นต้นไม้พุ่นลิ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 พุ่นแล้วครับ เอฟ ซี เห็นบ่กันนะพุ่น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 บู๊เก่งขนาดครับ พุ่นนั่งตดหมดตีนเหมทั้งต้นไม้เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ โอ้รถมาครับเพิ่นเห็นรถมา เออ เอารถตัวนี้ขี่ไปทางไหนเนาะครับเนาะ เห็นลิงอยู่ทั้งต้นไม้ครับ โอ้ อืม ขึ้นมาครับ เอฟ ซี ครับเอา อันเดี๋ยวได้สิขยายเบิ่งนะครับเด้อ เห็นบ่ครับ นั่งเทิงต้นไม้นะครับ เออ กอดลูกพร้อมครับอันตอนเตี้ยนอยู่นะครับเนาะ สิแม่นรถวัดบ่คือรถจังใดเพิ่นเคยเอาอาหารมาให้มันกินบ่ครับพ่อไสวกับบ่ฮู้กันเนาะครับเนาะ อืม นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ มีลิงป่า อ่าหลงเข้ามา อ่านะครับเนาะ อืมครับ สิเป็นคนเคยเอาอาหารมาให้บ่ครับอยู่นี่พ่อไว้กับบ่ฮู้นะครับเนาะ บ่มีแนวกินกิน ใบไม้กินหยังไปกินใบไม้กินหยังไปเนาะครับเนาะ เอฟ ซี โอ้ครับ พุ่นนะครับนั่งอยู่เทิงงาไม้พุ่น อันตัวน้อยก็แล่นรีบไปแล่นไปแล่นมาเลยครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับ ธรรมชาตินะครับ เอฟ ซี เป็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ อืม เดี๋ยวสิทดลองยับไปทางหน้าเบิ่งดูครับว่ามีอหยังบ่อีกนะครับเนาะ เอาเบิ่งไปน้ำกันครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ <laughs> เอา เอาลิงน้อยก็แล่นนะครับแล่นน้ำกันครับ เอฟ ซี ครับ โน่นนะ เพิ่นก็สิถ้าเขามาจะ นะนั่งกิน กระดาษกินจังงูนะครับโอ้สิแม่นหิวนะครับเนาะ ลงมาข้างล่าง ลงมาหากินนะครับ เอฟ ซี เออ เคยเคยมาลัดกินอยู่หนทางนี่กะสิเคยกะสิมาลัดกินเนาะครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นกะสิเอาอาหารเอาหยังมาให้นะครับ นั่งอยู่นี่เห็นบ่ครับ เอฟ ซี อืม ก็บ่กล้าไปละครับ เอฟ ซี ย่านเพิ่นมาญาติเอาโทรศัพท์ <laughs> แห่งบ่มีโทรศัพท์อยู่ อืม พุ่นน่ะ เต็มอยู่ครับ เอฟ ซี ครับอู้อยู่นี่ต้นให้ครับอิมมากินหมากให้เนาะครับเนาะ เอ้า นั่งอยู่พุ่นก็มีครับนั่งอยู่นี่ใกล้ๆนี่ก็มีนี่นี่ อันน่ะ ย่างมาหากันล่ะครับ เอฟ ซี เอ้า พุ่นน่ะแล่นแล่นมาแล้วครับ เอฟ ซี พุ่น อืม อืมเห็นรถแล่นเข้ามาก็มาหาเนาะครับเนาะ พอสมัยก็นึกว่าสิมีวัดมีหยังเข้ามากะว่าสิมา อัน ถ่ายทำพุ่นนะครับ ย่างอ้อมรถอยู่ คือสิแม่นผู้เคยเอาหยังมาให้อยู่ให้กินเนาะครับพุ่นบัก ง่ายๆมันพุ่นน่ะมันแล่นไล่หมู่พุ่นนะครับ เอฟ ซี บักกันนั้น อืม <laughs> เอ้าครับเอา อืมลิงเห็นแบบธรรมชาติได้ครับเด้อ เอฟ ซี ครับพุ่นนะ นั่งเสืออยู่ว่า ย่านเขาเอาหยังมาให้เนาะครับเนาะ เอา รถกับมาทั้งนี้อยู่หั่นนะ กระสังบ่ย่านเหยียบลิงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี <laughs> แต่เขาเคยเพิ่นเคยสิมาประจำแล้วครับ เอฟ ซี พอสมัยกับหูเอ้า นั่งตรงปงอยู่นี่ก็มีหั่นนะ นี่ครับ อู้หั่นน่ะ อ่ะพุ่นไปแล้วครับ เอฟ ซี ครับ อืม นั่นครับ เอฟ ซี อืม อ่าน เห็นบ่เออ เอาสิยับไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ครับ เขาสิได้ชมลิงไปพร้อมๆกันครับมื้อนี้ครับ มาหา มาหา โชคหาลาภแต่ผัดมาพ่อฝูงลิง แบบ อ่าธรรมชาติเลยนะครับเนาะ อืมมาโดยมาพ่อโดยบังเอิญบ่ฮู้จักว่าเป็นพ่อไสวบ่ฮู้จักว่าเป็นปลาลิงอยู่นี่ครับ เอฟ ซี อืม เอา นี่ครับ อ่านั่งอยู่ทั้ง แม่ทั้งหยังนะครับเนาะ แม่ลิงก็นั่ง น้ำลูกมันครับ เอฟ ซี เอาพูดนะโอ้ บักนี่คือเป็นจังซี่ครับ อืม อืม โอ้ยครับ เมืองหนามันคือเป็นจังซั่นครับ เอฟ ซี อืม โอ้คือเป็นจังซี่ครับหนาตัวนี้ลิงตัวนี้ครับเนาะ อืมครับ โอ้เพิ่นตั้งเป็นหนาแบบนี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี หนาคือเลขเจ็ดสิครับ <laughs> หนาเล่งคือเลขหยังครับ เอฟ ซี ครับ เอ๊ะ ลองดูล่ะ นั่นน่ะ ใช่ล่ะ อัน กลุ่มหนึ่งก็ได้ พุ่น โดดตื้อต้นไม้บุบบับบุบบับอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ อืม ตัวนี้น้อยครับเหรียญอยู่ทั้งพุ่น ก็นั่งเลยนะครับว่าเหี่ยไปทั้งพุ่นอีกครับ สีฟ้าไปเบิ้งทั้งทั้งหน้าอีกเนาะครับเนาะ พุ่นครับย่างเป็นเป็นปุ่มเป็นกลุ่มอีกอยู่กลุ่มหนึ่งครับเนาะ หลายกลุ่มเนี่ยเขาเขามานี่ก็บ่ฮู้จักว่าเป็น เป็นปลาลิงเป็นดงลิงครับ เอฟ ซี ครับ โอ้พอสมัยก็มีห่อเขาอยู่ เริ่มเตรียมเขาให้เขาพร้อมครับ เอฟ ซี ครับ อ่าโอ้ตัวนี้น้อยนี่ครับนี่นี่นี่ มันถือว่าญาติพ่อสมัยพ่อหรอครับลงไป เดี๋ยว อืม โอ้ เดี๋ยวสิลงไปเอาเขาให้มันกินเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทดลองลงไปเบิ่งกันนะ มันที่หุ่มกัดพ่อไหวบ่นี่หืม อย่าอย่า หยุดหยุด หยุด ห้ามห้ามมาหยุด หยุด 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 ปุ่นไอ้ แอน โอ้ยลิงไหลครับ โอ้ย ญาติมันไล่ครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวพ่อไสวว่าเสียวคอยมันกินเนาะครับเนาะ อืม ขอมันกิน อืม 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 เอา เนี่ย เอฟ ซี ครับญาติมันไล่ครับ เอฟ ซี ครับ โอ้ ครับหลังจากเอาเข่าให้ลิงกินแล้วนะครับเนาะ เอาพ่อไสวครับญาติมันไล่ครับ ญาติมาญาติกินของเฝ้าแล่นขึ้นรถได้ครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ก็เห็นลิงมันหลายวันนี้เจอเนาะ มันคำว่าอย่าง แถวๆนี้เป็นบ่รู้ว่าเป็นป่าดงลิงได้ยังไงเนาะครับเนาะข้าเจ้ากะ ไป เบิ่งครับว่าที่ทางนี่ก็จักไปไสนะครับเพิ่นว่าแต่ทางมาผาเกิ่งผานาง เอฟ ซี พ่อไสวกับเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนาะครับเนาะ บ่ฮู้จักว่า อ่าตรงนี้เพิ่น อ่ามี อ่าสัตว์ป่ายังยังหลงเหลืออยู่พวกลิงพวกหยังครับอ่า ก็เลย เข้ามาแล้วก็มาเห็นโดยธรรมชาติเนาะครับ อืม เพิ่นว่าอย่างไรครับนี่ อืม ครับก็มีเต็มไปเบิดอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยอันเพิ่นคือถ้าเคยอยู่กินน้ำข้นนะครับเนาะ เอ่อมาถามมาถ่ากิน โอ้เพิ่นเพิ่นเป็นจังซี่เนาะครับเนาะบ่บ่ฮู้จัก เขามาที่หลังกะบางทีคันเขามากะสิได้เอาอาหารมาแจกจ่ายเพิ่นนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าพ่อไสวกับบ่ฮู้นะครับเนาะบอกเพิ่งเขามาครั้งแรก เห็นว่าลิงเต็มไปเบิดมีอยู่ทุกกลุ่มครับ เอฟ ซี ครับ มีอยู่ทุกกลุ่มทุกหม่องนะครับเนาะพุ่นนะ เพิ่นที่เขามาขอกินนะครับ เอฟ ซี อืมเขามาขออยู่ขอกินเนาะครับเนาะ อืมพุ่นนะ อืมครับ เอฟ ซี พุ่นนะแล่นเห็นรถก็แล่นวุ่นวันวุ่นวันมานะครับเนาะ มาขออยู่ขอกินแหละครับ ลงจากต้นใหม่มากครับ นั่งเฝ้าอยู่ครับ เอฟ ซี โอ้ครับ เอา ก็มีชาวบ้านย่างมาด้วยแหละครับ เอฟ ซี ครับ อืมชาวบ้านเพิ่นเคยไปเคยมาอยู่บ่ข้างใดก็บ่ฮู้นะครับเนาะ เอา อืมไป ไปสอบถามชาวบ้านมึงได้อครับเด้ออ่ะยังยังอยู่ครับ เอฟ ซี เนี่ย โอ้ว่าสิ ลงไปไหว้ศาลอยู่ไสเนาะครับศาล เดี๋ยวสิเป็นนั่นก็นะครับว่าขอโชคขอลาภได้บ่ครับ เอฟ ซี ครับ พุ่นนะครับ เอฟ ซี ครับ หยอกกันน้องงามยามทั้งพุ่นน่ะพุ่น เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ คุณนะครับ หยอกกันเล่นเรื่อยคุณนะครับคุณนะ อืมคุณนะ เป็นลิงธรรมชาติครับลูกลิงหลายหลายครับ เอฟ ซี ครับ ลูกลิงหลายหลายเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ พ่อไสวกับภาพเบิง อัน ธรรมชาตินะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ธรรมชาติว่าสิมาขอโชคขอลาภมาเจอซุมนี้ก็เลย ให้เบิ่งไปก่อนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมางามครับ